เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปรีวิว Call of Duty Modern Warfare สาม นะครับ ซึ่งเป็นภาค Reboot สองพันยี่สิบสาม นะครับ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้อาจจะมี spoil นะครับ เพราะงั้น ใครที่ต้องการที่จะเลี่ยง spoil ก็ปิดคลิป หรือว่าฟังแค่เสียงก็ได้นะครับ คลิปนี้จะเป็นเหมือนเดิมครับ เป็นการพูดแบบ long take นะครับ พูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นความรู้สึกหลังเล่นจบนะครับ ซึ่งเกมก็ค่อนข้างสั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยาวมาก เกมมีความยาวอยู่ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ในไลฟ์ผมอาจจะเล่นอยู่ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ อีกประมาณเกือบชั่วโมงคือ เข้าเกมไม่ได้นะครับ คืออัปเดตมาปุ๊บปัญหาเยอะมากครับเพราะว่าจะต้องลง driver การ์ดจอลงต้องไปรีคอมใหม่ถึงจะสามารถ run เข้าเกมได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ แต่จริงๆตัวเกมเนี่ยอย่างที่หลายๆใครพูดนะครับผมเอาต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่ารีวิวผมเนี่ยเป็นรีวิวความคิดเห็นเพียงคนคนเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นมาตรฐานของการรีวิวนะครับผมเพราะงั้นคุณก็ลองฟังแล้วลองพิจารณาดูนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่า Call of Duty Modern Warfare สาม เนี่ยเกมเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองฟังกันดูเลยดีกว่านะครับ ในมุมมองผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าตัวเกมเนี่ยมันก๊อปแผนที่มาจาก Warzone ซึ่งผมก็มองว่าจริงนะครับ แต่การก๊อปของมันเนี่ยมันมีการ rework ของ map นะครับ ซึ่ง เอ่อมันมีการเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มรายละเอียดเข้าไปนะครับ เป็นมุมมองที่บางส่วนที่เราไม่เคยเห็นนะครับ ซึ่งถามว่ามันโอเคไหมผมว่า งานหยาบใช้ประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่าในหลายๆหลายๆภารกิจที่ผมเล่นเนี่ยมันมีจุดที่ตัวเกมมันไม่ได้ขัดเกลามาดีพอ เช่น บางจุดมีบันไดให้ขึ้นก็ไม่สามารถขึ้นได้ บางจุดที่มีจุดให้มันปีน บางภารกิจปีนได้ บางภารกิจปีนไม่ได้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามาตรฐานของตัวเกมอยู่ตรงไหนนะครับผม แล้วบางภารกิจเนี่ยที่เขาบอกว่าเกมจะเป็นแบบแนว แนว เป็นแนวแบบ Open Field อ่ะ มันไม่ถึงกับ Open Field หรอก เป็นแบบใหญ่แล้วก็มีทางเลือกในการเล่นเนี่ย เล่นจริงไม่มีอะไรครับ ไม่มีไม่มีอะไรแบบนั้นเลย คือแบบ เล่นจริงๆ คือ มันมันบางภารกิจก็เป็นแบบด่านเหมือน Warzone บางภารกิจก็เป็นด่านภารกิจเส้นเป็นด่านแบบเส้นตรงอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากเกมเนี่ยจะเป็นแนว stealth นะครับ คือ Call of Duty ที่คุณเคยรู้จักเนี่ย เดิมทีมันคือเกม มันคือเกม เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ มันคือเกมแบบแอคชั่นเดินหน้ายิงประมาณนี้แล้วกันนะ ภาคนี้กลายเป็นว่าผสมผสานความเป็น stealth ไปเยอะมาก แทบจะครึ่งหนึ่งของเนื้อหาตัวเกม ถามว่ามันสามารถสามารถแบบเล่นแบบบู๊แอคชั่นได้ไหม มันก็มีภารกิจที่มันบู๊แอคชั่นโดยเฉพาะ หรือบางภารกิจที่ให้เรา stealth แต่เราก็สามารถกำจัดศัตรูทั้งหมด เพื่อให้เล่นผ่านไปก็ได้เช่นกันนะครับ ก็มันมีทางเลือกหลากหลายแบบเนาะ แต่หลักๆแล้วคือถ้า stealth ก็คือเล่นง่ายกว่าประมาณนั้น บางภารกิจบู๊ก็เล่นไวกว่า แล้วแต่รูปแบบของภารกิจนะครับ แต่ต้องแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างที่มันทำออกมาเนี่ย รู้สึกว่ามัน มันมัดผมใช้คำว่ามาตรฐานมันต่ำกว่าทุกภาคในบรรดาภาค reboot นะครับ หรือภาคก่อนๆนะผมรู้สึกว่ามันเป็นภาคที่เล่นแล้วสนุกน้อยที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมา เอ่อ ถ้าถามว่ามีภาคไหนที่เล่นแล้วสนุกน้อยที่สุดก็มีภาค ถ้าเทียบกับทุกภาคนะ อาจจะมีภาค Infinity Warfare แต่ผมรู้สึกว่า Infinity ภาค Infinity Warfare เนี่ยมันเป็น มันก็ยังโอเคกว่าอยู่ดีอะนึกภาพออกใช่ไหม <laughs> เออแต่ถามว่ามันมีภารกิจที่ผมเล่นแล้วผมชื่นชอบไหมมันก็มีอยู่บ้างนะครับ คือผมคือผมพอผมเล่นจริงๆแล้วเออก็มีแบบบางส่วนที่ มันไม่ได้เป็นเป็นแผนที่เหมือน Warzone นะครับ มันเป็นภารกิจที่ดีไซน์ออกมาทำแล้วสนุกก็มีนะครับ มันไม่ได้มีแต่แบบภารกิจแย่เล่นไม่สนุกทุกด่านไม่ขนาดนั้น บางด่านก็เล่นสนุกครับ บางด่านก็ทำออกมาแล้วแบบเหมือนเราเล่นโหมด ดี เอ็ม ซี ครับ ไอ้ Warzone ดี เอ็ม ซี เคยเล่นไหมครับ มันจะเป็นโหมดที่แบบลงไปทำภารกิจอะไรเงี้ย มีความเป็น Battle Royale รับ quest ยิง bot นะ แล้วก็เอา อ่าเอา item หรือเอา cargo หรือเอาเป้าหมายแบบกลับขึ้นฮอไปด้วยอะไรเงี้ย คือคือซึ่งมันจะคล้ายๆกัน หลายๆภารกิจมันเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วหลายๆภารกิจเนี่ย ก็เอาด่านที่เป็นของ Warzone มาใช้นะครับ ซึ่งซึ่งมันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ผมใช้คำว่าหลายด่านประมาณนี้แล้วกันเนาะ หลังจากที่ผมเล่นจบเนี่ย ต้องบอกว่าในด้านของการเล่าเรื่องเนี่ย ผมรู้สึก <laughs> ผมอันนี้ผมในความชอบส่วนตัวนะ ถ้าเอาเรื่องของการเนื้อเรื่องหรือการเล่าเรื่องเนี่ย ผมชอบภาคภาค สองพันสิบเอ็ด มากกว่า คือภาคต้นฉบับมากกว่า คือในภาคนี้มันเหมือนแบบ มันมันเล่าในเรื่องแบบย้อนแย้งอะไม่รู้เหมือนกันแบบเล่นๆอยู่ผมก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวพระเอกบอกจะฆ่ามันไอ้เหี้ยแบบพอเจอหน้าก็ไม่ฆ่าอะไรประมาณนี้คือคือคือ get ใช่ไหมคือมันเป็นเป็นอะไรที่เราเล่นแล้วเรารู้สึกแบบไอ้เหี้ยอย่างงี้ก็ได้เหรอวะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวพูดกลับไปเดี๋ยวพูดกลับมาตัวละครดูย้อนแย้งไม่หมดอะไรประมาณนั้นด้วยตรรกะและเหตุผลอะไรเงี้ยอย่างแบบ เอ่อ spoil นะแบบอย่างมีฉากแบบกัปตันไพรซ์จะฆ่า จะฆ่าแบบตัวโกงอะไรเงี้ยแล้วแบบผู้ตัวโกงมันชื่ออะไรวะชื่อมามาคอรอมันได้จำไม่ผิดนะครับ คือมันจะฆ่าตัวโกงนะครับพอเจอหน้าปุ๊บก็มายิงแล้วก็พูดไปอีกแบบนึงอะไรประมาณนี้คือผมพอเข้าใจบริบทแหละแต่ว่ามันไม่รู้มันจะพูดไปทำไมเข้าใจปะ บทพูดมันดูแบบแปลกๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็ภาคนี้มันมีซับไทยนะครับแต่การเล่าเรื่องมันก็ดูจืดๆไงไม่รู้นะครับแล้วก็รวมไปถึง gameplay ทั้งหมดนะครับเดี๋ยว ผมมองว่าการผมมองว่า gameplay มันตัดมาจากแบบ Warzone เยอะ หรือโหมดแบบ ดี เอ็ม ซี ซะส่วนมากนะครับแล้วก็ เนื้อหาหรือเนื้อเรื่องมันก็จบค่อนข้างไวแต่ถามว่ามัน มันมีความแบบ ภารกิจที่ดีกับน่าเบื่อปนๆกันนะครับ อืมแต่โดยรวมมันก็น่าเบื่อทุกภาคครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะแย่แบบส่วนเนื้อหาทั้งหมดมันจะแย่ไปทั้งหมดซะทีเดียวก็มีแบบความสนุกความ มี feeling ที่เราเล่นแล้วเราแบบยังมันกับมันได้ได้ได้อยู่บ้างนะครับ คือถ้าเรามาลองคิดแบบนี้นะฮะ ถ้าเรามาลองคิดว่าตัวเกมเนี่ยราคา ราคา สองพันสามร้อย แล้วได้คุณภาพแบบเนี้ย คือผมว่าคิดคิดแบบเนี้ย ผมว่าอยากซื้อเลย ผมว่าไม่คุ้ม แต่ถ้ามองว่าเออ เราซื้อมาเล่นแบบ เราเอาเราซื้อมาหารสามหารสามนี่คือหมายถึงว่า อ่ามันมีโหมดภาคนี้จะมีโหมดซอมบี้นะครับ แต่ว่ายังไม่เปิดให้เล่น แล้วก็ณณวันที่ผมเล่นเนี่ยโหมดอ่าโหมด multiplayer กับโหมดซอมบี้ยังไม่เปิดให้เล่น แล้วก็ช่วงที่เขาเปิด beta โหมด multi นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันครับ คือลองคือคือยังคือมาเล่นแค่เนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวนะครับ ไอ้สองโหมดอ่ะคือยังไม่ได้ลงเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เปิดให้เล่นนะครับ คือถ้ามองว่าถ้าคุณซื้อมาแล้วเนี่ยแล้วคุณแบบ คุณเอาสามโหมดเนี่ยหาร เป็นค่าแบบจำนวนเกมอ่ะเป็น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 ค่าแบบเกมราคาสองสองสองพันสามร้อยบาทเนี่ย ผมมองว่าเออถ้าแบบมองว่าคุ้มมันก็คุ้มนะครับ แต่ถ้ามองว่าซื้อมาเล่นเนื้อเรื่องอย่างเดียว ผมมองว่าแบบยังไงแม่งก็ไม่คุ้ม เป็นเกมที่ห่างไกลกับความแบบ ความเป็น Call of Duty มาก คือ Call of Duty มาตรฐานภาคก่อนมันทำไว้ดีมากนะครับเรียนรู้ภาคนี้ในเรื่องของ เอ ไอ ก็ ดูหลอนๆได้แบบเดี๋ยวมันคือเอางี้ว่ะ เอ ไอ แม่งเหมือนแบบเกมสมัย แบบ จะ จะบอกว่าเกมเหมือนสมัยเกมเพย์หนึ่งเพย์สองมันก็ดูแม่งดูถูกไปอะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงมันดูโง่ๆมากๆอะไรเงี้ย นึกภาพออกใช่ไหมเดี๋ยวลองเล่นไปเดี๋ยวผมว่าน่าจะ get แหละผมว่าผมคิดว่างั้น นะครับถ้าใครซื้อว่าคิดจะคิดจะซื้อมาเล่นต้องผมว่าต้องซื้อมาเล่น multi ด้วยเล่นโหมดซอมบี้ซึ่งโหมดซอมบี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าเป็นเหมือน map ใหญ่ๆเหมือน Warzone แหละผมคิดว่านะ ไม่รู้ว่ามันมันจะ มันจะเละเทะเหมือน เหมือนกับโหมดในเรื่องหรือเปล่าอันนี้ผมว่าก็ต้องรอดูนะครับรอดูกันต่อไปนะครับผม แต่โดยส่วนรวมถ้าใครจะซื้อก็นั่นแหละประเมินเอาว่าชอบอยากจะเล่นมันจริงๆหรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวทั้งเนื้อเรื่องทั้งอะไรผมรู้สึกว่า เนื้อเรื่องมันก็เล่า drop กว่าภาคภาคต้นฉบับแล้วก็ความสนุกมันก็น้อยมากๆนะครับ เขาพยายามจะให้มัน ผมผมยังรู้สึกเลยว่าบางทีเราไปเล่นไปเล่น ดี เอ็ม ซี ยังสนุกกว่า ผมผมยังรู้สึกว่ามันเล่นมันเล่นแล้วมันมันยังมันมันยังโอเคกว่านะครับสำหรับใครที่ กำลังลังเลที่จะซื้อเนี่ยก็ลองลองพิจารณาดูนะเพราะว่ารีวิวผมเนี่ยคือเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วเราเล่นจบเรารู้สึกว่า ถ้าซื้อมาเล่นในเรื่องคือ หนีไป <laughs> หนีไปเลย มันมันมันแพงเกินไปสำอ่ามันแพงกับคุณภาพเกมมันมันดู drop มากคือภาคก่อนๆอ่ะมันทำเนื้อเรื่องดีทำ gameplay ดีแล้วผมมองว่าถ้าเกิดว่าซื้อมาเล่นเฉพาะเนื้อเรื่องแม่งก็ยังคุ้มเลยภาคเก่าๆอย่างภาค reboot ภาคเอ่อภาคสองพันสิบเก้าอย่างเงี้ยก็ยังคุ้มเลยเงี้ยยังโอเคเลยอ่ะผมใช้คำนี้นะครับ แต่ภาคนี้ไม่รู้เป็นอะไรคือมันมันเละเทะมากครับผมใช้คำนี้มันมันมันแย่มากนะครับแล้วก็ ตัวเกมเนี่ยที่เขาบอกว่าสองร้อยกิกเนี่ยจริงๆมันไม่ถึงนะครับมันมันสามารถเลือกลงได้นะว่าคุณจะลง multi ลงเนื้อเรื่องภาคไหนลบภาคไหนออกของผม ของผมรวม Warzone รวม multiplayer รวมเนื้อเรื่องของภาคนี้คือผมลบไปแค่ภาคเนื้อเรื่องภาคก่อนก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิกเองมันไม่ได้เยอะเหมือนที่เขาเขาพูดพูดกันนะครับ คือมันไม่ได้บังคับให้ลงหมดนะครับแล้วก็อย่างนึงคือ แบบ Warzone มันก็ใช้จริงแต่ในใช้ในที่นี้ก็คือมันก็ใช้ในแบบที่มัน rework ใหม่อะไรประมาณเนี้ยเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับก็ไม่ต้อง กังวลว่าเออมันจะ มันจะดูซ้ำดู อันนี้เกินไปนะครับก็ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันเป็นเกมที่พอเล่นจนจบได้ คือไม่ได้แย่บัดซบอะไรขนาดนั้นนะเข้าใจปะ มันมันพอมันพอเล่นได้แต่ก็รู้สึกว่าการที่เราจ่าย สองพันสามร้อย มันก็ต้องมีการคาดหวัง จากคุณภาพที่เราจ่ายเงินไปอย่างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะซื้อมาเนี่ยแล้วเราจะ เอามาเล่นโหมดไหนเล่นอะไรแล้วมันคุ้มหรือเปล่าหลักๆคือตอนเนี้ย หลักๆเลยตอนนี้ผมรอดูโหมดซอมบี้นะครับว่าโหมดซอมบี้ที่ออกมาเนี่ยมันจะน่าเล่นไหมแล้วก็มันจะทำได้ดีกว่า Black Ops Zombie ที่ผ่านมาหรือเปล่าถ้ามันทำได้ดีก็ ก็อาจจะซื้อแล้วก็เล่นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะกลับมาเล่นใช้คำนี้ดีกว่านะครับอาจจะกลับมาเล่นอีกนะครับผม แต่โดยรวมก็นั่นแหละ <laughs> เป็นเกมที่ โอ้โหมันงานหยาบมากๆนะครับใครที่แบบ รอเล่นหรือว่ารออะไรเงี้ยก็ รอให้ตัวเกมเต็มออกก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจจากคอนเทนต์ที่ตัวเกมมีแล้วกันเนาะนะครับส่วนด้านกราฟิกและภาพก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากเพราะใช้ engine เดียวกับ ภาคก่อนประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อ Call of Duty นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปครับ สำหรับเกมนี้ผมลืมบอกคะแนนไปเลยนะครับสำหรับคะแนนเกมนี้นะครับผมจะให้เป็นแบบแฟร์ๆอะไรคือ คือเป็นกลางที่สุดเลยนะครับนั่นคือห้าคะแนนนะครับ คือเนื่องจากว่ามันยังมีภารกิจที่มันยังพอสนุกได้อยู่บ้าง นะครับยังมีอยู่บ้างบางภารกิจที่พอสนุกได้บ้างแต่ ภาคก่อนๆทำภารกิจสนุกกว่า ทำองค์ประกอบดีกว่าใช้คำนี้แหละนะครับใช้คำนี้เลยว่าภาคก่อนๆดีกว่านะครับเพราะงั้นมันก็มันก็ได้แค่นี้มันมันอยู่ในเกณฑ์ที่แย่แต่เล่นได้ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ก็ ห้าคะแนนถือว่าเยอะมากแล้วสำหรับผมนะครับคือ คือมันมันก็แย่แหละแต่ว่ามันเล่นได้ใช้คำนี้แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ นะที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีทุกคนครับ